สวัสดีครับ Hello Sunday Fishing นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำฝ้ากันนะฮะ หลังจากวัดระดับเรียบร้อยนะครับ ก็จะตี ฉาก ติดกับผนังไว้นะครับ ตรงนี้จะ ทำไว้3ด้านนะฮะ เพราะด้านหลังไม่ต้อง ใช้ฉากนะฮะ มันเป็นตัว C ฮะ ใส่ร่องตัว C พอดี พอฉากเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นำทีหลักนะฮะ ทีเมนมา ตามที่เราคำนวณนะฮะ ห้องนี้ผมจะใช้ทั้งหมด4ตัวนะครับ ส่วนของทีเมน จะมีส่วนที่เราจะต้องตัดออกนะฮะ ส่วนนี้พอตัดออกแล้วจะไปวางเทิร์นกับ ฉากนะครับ เราจะตัดทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยนะฮะ หลังจากที่ตัดด้านหัวเสร็จนะครับ เราก็จะมาวัดจากจุดที่เราตัดนะฮะ มาถึงจุดที่ ความยาวของห้องที่เราวัดไว้นะฮะ ให้พอดีกับความยาวห้องนะฮะ ไม่ให้สั้นเกินไปนะครับ ตัดเสร็จแล้วเราก็จับขึ้นวางเลยนะครับ วางบนฉาก แล้วก็มาดูขนาดความกว้างนะฮะ วัดให้ได้เท่ากับแผ่น ฝ้าที่เราจะมาติดตั้งนะครับ ซึ่งแผ่นฝ้าของเรา คือ 60 เซนคูณ 60 เซนนะฮะ หลังจากที่วัดได้เราก็จะใช้ ลวดมัด เป็น ลวดดึงนะฮะ ไว้รั้งน้ำหนักนะครับ จุดที่ใช้ ลวดดึงรั้งก็คือ2รูนี่นะรูกลมๆรู ตัวกลางจะเป็นรูที่ใช้เสียบทีซอยนะฮะ รูกลมนี่เรามัดรั้งได้ทั้ง2รูนะฮะแล้วแต่ว่าจะ พอดีกับรูไหนนะฮะ งานทำฝ้าแขวนนะครับถ้าพื้นที่ไม่สูงเกินไปก็จะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะฮะ สามารถทำคนเดียวได้นะฮะ ค่อยๆทำไปนะฮะ การใส่ทีซอยนะครับ จากจุดที่ติดกำแพงนะฮะนับช่องที่1ช่องที่2ช่องที่2นี่จะ เป็นจุดที่ใส่ทีซอยนะฮะ1ช่องเท่ากับ30เซนนะฮะ ช่องที่2ก็เท่ากับ60เซนนะครับ ความกว้างของแผ่นคือ60เซน ใส่ทุกๆ60เซนนะฮะ จริงๆแล้วการใส่ทีซอยไม่ยากนะฮะแต่นี่ใส่แค่มือเดียวนะฮะอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะฮะ ต้องบันทึกภาพเลยใส่ค่อนข้างจะยากหน่อยนะฮะ ใส่ทีซอยให้เขี้ยวนะฮะให้พ้น รูออกมานะครับ ใส่ทีซอยจะมีเขี้ยวบ่าอยู่นะ มันจะเป็นบ่าล็อกนะพอเราสวม ทะลุ ผ่านรูที่หลักออกมามันก็จะล็อกอยู่เลยนะฮะ ตำแหน่งณตอนนี้ค่อนข้างมืดนะฮะ มองจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ ให้ดูอีกทีนะฮะ ต้องให้เขี้ยวโผล่มาอย่างนี้นะฮะมันจะล็อก มันจะไม่หลุดนะฮะ ลองใส่ฝ้ากันนะฮะ ใส่ฝ้าที่ถูกต้องคือต้องใส่ไปได้ แบบสบายๆนะฮะไม่ต้องฝืนไม่ต้องเบียดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ทีซอย ให้ครบทุกช่องนะฮะ เหลือไว้แต่ช่องที่เป็นเศษนะครับ แล้วเราก็จะมามัด ลวดลังกับ โครงหลังคานะครับ การล้างลวดนะฮะ เราจะต้องล้างลวดให้ รับน้ำหนักเฉลี่ยของโครงทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ โครงหลังคาเราค่อนข้างห่างนะฮะ เราต้องดึงรั้ง ในจุดที่ค่อนข้างจะรับน้ำหนักตัวเฉลี่ยทั้งหมดได้นะฮะ สุดท้าย ตรงปลายสุดเป็น ตัว C ที่จะรับน้ำหนัก โครงด้านท้ายรูกลางนี้เราจะไม่ยึดนะฮะ เราจะปล่อยแต่ไปยึดตัวท้ายนี้แทนนะครับ หลังจากที่ล้างลวดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะเป็นการดึงรั้งถัวเฉลี่ยน้ำหนักให้อยู่กับโครงหลังคานะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ ไม่ใหญ่นะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ฝ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ตั้งสมดุลได้ตรงนะฮะ ฉากไม่มีปัญหาเราก็จะใส่ได้ง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ส่วนช่องตรงกลางที่เว้นว่างเนี่ยผมจะใส่ ดาวไลท์นะฮะเลยยังไม่ใส่นะฮะ หลอดไฟย้ายมาใส่ตรงจุดกลางนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ดาวไลท์กันครับ ส่วนด้านริมที่ติดกำแพงนะฮะจะเป็น ส่วนที่เป็นเศษนะฮะเราจะต้องมาตัดใส่ทีหลังครับทั้งสองฝั่งสามฝั่งนะฮะท้ายอีกหนึ่งจุดนะฮะ เป็นเศษนะครับ เราต้องตัดทั้งทีซอยทั้งแผ่นกับ ฝ้านะฮะ อันนี้เรา เจาะ ใส่ดาวไลท์นะฮะ หลังจากเจาะเรียบร้อยเราก็ เอา ขายึด โครงดาวไลท์ออกนะฮะ เสร็จแล้วก็จับโครงดาวไลท์ใส่ใน ช่องในรูที่เราเจาะไว้นะฮะ วิธีการเจาะก็คือเอาดาวไลท์มาวางทาบนะฮะจุดกลางแล้วก็ ใช้ปากกาวงรอบในของดาวไลท์นะฮะในช่องในนะฮะ แล้ว ตัดนะฮะ ใส่ขาล็อกเข้าไปนะฮะ ยึดทั้ง3ตัวเข้าเหมือนเดิมนะฮะ จะทำให้โครงกับตัว ฝ้าติดกันนะฮะแล้วก็ใส่แผ่นสะท้อนเข้าไปนะครับ การติดตั้งดาวไลท์สำเร็จนะครับ ติดไฟเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการตัด ทีซอยนะฮะ ในด้านส่วนของเศษนะฮะ หลังจากที่เราวัดจากด้านบนมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาตัดกันข้างล่างนะฮะ วัด ได้เท่าไหร่เราต้องเผื่อไว้อีก1 เซนนะฮะ เพราะจะมีส่วนหัวของทีซอยที่จะเข้า ช่องของ ทีเมนทีหลักของเรานะ เดี๋ยววิธีการวัดเดี๋ยวจะ ขึ้นโชว์ให้เพื่อนๆชมอีก ทีนึงนะฮะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นไปติดตั้งนะฮะ วิธีการวัดนะครับว่าเราจะต้องตัดทีซอยในส่วนเศษ แบบไหนนะฮะเรานำทีซอยขึ้นไปนะครับ จับวางทีซอยกับฉากด้านที่ติดกำแพงนะฮะ วางให้ชนพอดีนะฮะ แล้วเรามาดูแนวนะฮะกับทีซอยตัวเก่า วางให้ตรงกันนะฮะ พอตรงเสร็จเราก็ไปดูอีกทีนะว่าทีซอยเราชิดกำแพงไหม ถ้าชิดเสร็จเรียบร้อยนะเรามาจับทีซอย ในตำแหน่งที่ชนกับทีเมนนะฮะ จับ mark ไว้นะว่ามันชนกันอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็จะไป ตัดนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะตัดนะครับ เราจะ เผื่อนะฮะ เผื่อจุดที่เรา จับมาร์กไว้นะฮะ ขึ้นไปอีก1เซนนะฮะ ตัดเผื่อออกไปอีก1เซน เพราะว่าเรามีส่วนหัวของทีซอยที่จะต้องเข้าไปในช่องของทีเมนนะฮะ ตัดเผื่อไว้1เซน พอตัดเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นไปติดตั้งนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการวัด ฝ้าที่เหลือนะฮะ ตัวที่เป็นเศษ วัดให้ได้สัดส่วนตาม พื้นที่ที่เหลือนะครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วเราก็จะมา ขีดเส้นไว้ที่หลัง ของฝ้านะฮะ แล้วตัดออกนะครับ ให้ เรานึกว่าเวลาใส่เราใส่แบบไหนนะฮะ เอาให้ตัดให้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เสียแผ่นฝ้าเปล่านะฮะ ใส่เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมที่ทำได้นี่ก็จากบ้านตัวเองนะฮะ ด้วยค่าแรงค่าจ้างช่างที่ค่อนข้างแพง เลยลองทำดูฮะ ไม่ยุ่งยากครับทำได้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม